สักครู่นะครับเราจะได้พบกับ
มายังก่อน
น้องไรอัน
ครับผม
นะฮะ
เย็นเนาะไม่ร้อนเลย
แต่ตอนนี้เนี่ยมาพบกับพี่ชายเขาก่อน
แบตพัดลมหมดไปแล้วอะ
พบกับพี่ไรอันก่อน
พี่น้องที่รักครับในใจท่านมีใครผมไม่รู้
พยานไหว้แหละ
ในหัวใจท่าน
อยากได้น้ำ
มีใครอยู่ผมไม่ทราบ
ในถัง ต้องไปเอาในถัง
แต่ถ้าวันนี้
ถังนะมีทั้งเบียร์ทั้ง
พี่น้องชาวสุพรรณบุรีเปิดใจรับผู้ชายคนนี้ จะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่น่ารัก
ก็ให้เขาลงเลยค่ะฉันมองไม่เห็นนักร้องเลยจ้า
เป็นคนอบอุ่น เป็นผู้ชาย friendly
ถ้าไม่ลงมาไม่เห็นเลยนะคะ
ดูดีทุกตอน ไม่ถือเนื้อถือตัวครับ
ไม่งั้นต้องขึ้นไปไลฟ์บนเวทีแล้วนะคะ
เปรียบเสมือนท่านเองนั้นเป็นญาติพี่น้องคนหนึ่งเลยทีเดียวพี่น้องที่รักครับขยับเข้ามาใกล้ๆใครมือมือถือเตรียมพร้อมใครอยากจะถ่ายรูปใครอยากจะสัมผัส
อ่านเขาเรียกให้ขึ้นมา พี่แจ็ค พี่แจ็คขึ้นนะ
ขึ้นมาบนฟลอร์ให้เต็มที่เลยนะทุกทุกท่านนะครับผมร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกัน
แจ็คขึ้นก่อน
พร้อมแล้วพี่น้อง
โฟร์ เอส Combo นะคะมีพี่แจ็คธนพลนะคะ
จากไอ้หนุ่มยิ้มหวานยิ้มเท่ ยิ้มมีเสน่ห์
แจ็คธนพลนะคะขึ้นก่อนนะคะ
ยิ้มจนสามใจแทบแตก ตบมือต้อนรับพี่แจ๊คธนพล
เย้เฮ้ฮัชชา พร้อมแล้วครับพี่น้องวัดสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี กับผู้นำทีมงานโบเอสคอมโบเขาพร้อมที่มอบความสุขให้แล้วในบัดนี้ขยับขึ้นมาบนฟลอร์ได้เลยนะจ๊ะ
แจ็คขึ้นไรอันสามทุ่มครึ่งมั้งเมียมาอยู่ท่านมาถึงยังอ่ะ เอากระโปรงแดงบังอีก เอากระโปรงแดงบังกล้อง
รอยยิ้มหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับแจ็คธนพลมาแล้วจ้า ต้อนรับรักเมียไม่มาเมียไม่มี
สวัสดีครับ
เมีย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 ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมีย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 ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีผมบอกว่าเมียไม่มี ที่บ้านยอดชีวา พี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่
แล้วบอกว่าเมียไม่มี หัวหน้าแล้วใครอยู่ข้างหลังเนี่ย โย่
เอ่ยขวัญตาโปรดเวทนาคนเสื้อสี ที่รักของสมัยทอง ดวงน้องเชื่อพี่ ตัวพี่นี้ยังโสดเนื้อหนาวก็สดไม่มัวมองสีที่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวา ที่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวา เมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
เมียไม่มี
ขวัญเอ่ยขวัญใจบ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่ตรงนี้ ที่รักรักจนท่วมสวงพุ่มพวงที่แสนภักดี ตัวพี่นี้ยอมเป็นทาสขอปรนนิบัติแม่มารสีรับรักพี่หน่อยเถิดเจ้าแก้วตา
รักรักพี่หน่อยเถิดเจ้าแก้วตา
เมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี
สองสาม
เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
เมียไม่มี
ขวัญเอ่ยขวัญใจบ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่นี้ ที่รักรักจนท่วมสวงพุ่มพวงที่แสนภักดี ตัวพี่นี้ยอมเป็นทาสขอปรนนิบัติแม่มารสี
เดี๋ยวเขาก็ลงนะคะ รอไรอันมาก่อนนะ ตอนนี้เขาเป็นลำวงนะคะเขาก็ขึ้นไปเต้นกันนะ
พี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
สาวๆส่งเสียงให้พี่แจ๊คหน่อยจ้า
หมดรอบนะคะ เดี๋ยวเขาก็ลงกันนะแม่ใจเย็นนะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพลง
เดี๋ยวไรอันมาก็ไม่มีใครอยู่บนเวทีนะคะ
โฟร์ เอส Combo แล้วก็แฟนเพลงของน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะครับกราบสวัสดีคุณแม่ทุกๆคนเลย
นี่ ครับผม
นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณแม่จุ๋มนะครับ
ครับ
แล้วก็
ก็
น้องน้ำ
พี่น้ำพุน้องน้ำพุ
น้องน้ำพุ
นะครับโอ้โห
เมื่อกี้ขึ้นมาถ่ายถ่ายรูปคู่กับพี่แจ๊ค
ไหนอะ
น้องน้องถ่ายแล้วเมื่อกี้ไง
ถ่ายแล้ว
ใช่ยัง
ถ่ายยังไง
นี่น้องน้ำพุ
อ่า
ถ่าย
อันนั้นน้ำผึ้งเขาเอามาให้แล้วจากกะปิ
ขอบคุณมากๆนะครับโอ้นี่ใจบุญนะเจ้าภาพใจบุญ
นี่ จองคิวปีหน้าแล้ว
แล้วโอ้ยกราบขอบพระคุณครับแม่
ยี่สิบสองกุมภาครับหัวหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแฟนคลับน้องไรอันด้วยวันนี้มาให้กำลังใจน้องไรอันกันเดี๋ยวสักครู่ก็ได้เจอกับน้องถอดแหวนให้พี่หน่อยครับ
โอ้โหหัวหน้ามีแหวนด้วยครับอันนี้อันไหนเนี่ย
แหวนเยอะเหลือเกิน เนี่ยแม่รู้ไหม แบงค์ร้อยมันมันเล็ก
อ๋อมันเล็กไป
มันเลยใส่ไม่ได้แม่ลองเอาแบงค์พันมาใส่ดิครับ
แหวน แหวนแบงค์ร้อยมันเล็ก
ลองพับดูลองพับดู
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าแบงค์พันจะหลวมมาก
เออ มันสั้นไป
ถ้าแบงค์พันจะหลวมมาก
หัวหน้าเราเซลฟี่กันสักรูปดีไหม
แบงค์ห้าร้อยอะพอดีไอ้แบงค์ร้อยอะ
เออเออถึง
พี่น้องครับที่อยู่บนฟลอร์แล้วก็ซ้ายขวาด้านหน้าเวที
พอดี
ขอ
ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับรบกวนเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันสักภาพและสักรูปหนึ่งนะครับ
ภาพนี้จะไปลงที่เพจ โฟร์ เอส Thailand นะแม่แม่น้องไรอันด้วยนะครับปรบมือหน่อยนะที่นั่งอยู่ได้ไม่เป็นไรรูปเห็นหมดเลย
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านนะคะ
ซ้ายขวาของเวทีนะครับผม นับหนึ่งสองสามเราจะเฮพร้อมกันนะครับผมอันหนึ่งสองสาม ต่อต่อหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขาก็ลง
กันเหนียวหนึ่งสองสาม
ถ้าเขาถ้าเขาไม่ลงเดี๋ยวเราก็ขึ้น
โอเคครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
เฮ้ย มอส
อะไรหัวหน้า
โอ้เดี๋ยวก็โดนแม่ตบหรอก พูดซีซัวน่ะ
เราเล่นเราเล่น
เฮ้ยเพิ่งเริ่มเองพี่เพิ่งขึ้นเพลงเดียว
สวัสดีทุกคนนะคะ
สนุกสนานกันต่อดีไหมผู้ใหญ่
สักสักสองกระเบื้องเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะพบกับน้องไรอันเอาสักแปดเพลงเริ่มต้นกันด้วยจังหวะรำวงครับ เมื่อวานไม่เท่าไหร่แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานจ้า
คนเยอะอยู่นะคะ คนเต็มเลยนะคะ เยอะมาก ดูลำวงไปก่อนนะแม่นะ
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แหมสวยจริงๆเลย
แต่ปิ๊ดปิ้วน่าดู ดูไม่อิ่มในตาสองพามันจังทองไปไหนและเห็นใครยืนจ้องเดินแทบตกท้องลองมัวแต่มองของในโรงตาเอ้ยชอบยองลงหน้าหน้าทองลงพ่อไหนมาสวยค่ะ ตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดู สวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แหมสวยจริงๆเลยสาวสวนแตงเนี่ยหัวหน้า
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้ต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ตามเหมือนตอหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้ ไม่เรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนก็มีโอกาสใจสวยค่ะบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวยจริงๆเลย
สวยปิ๊บปิ้วไปเลย
มองขวาทำไม
ดูไม่อิ่มในตาสองพามันจังทองไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้องเดินและแทบตกท้องร่องมัวแต่มองของในร่มผ้าเอ้ยชอบยองลงนั้นทองหลวงพ่อไหนมาสวยค่ะตาตาดูไปดูมาสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เวทีรำวงค่ะ ใหญ่มาก
งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้ต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ตามเหมือนต่อหม้อบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอไม่เรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาใจสวยค่ะบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
มันสวยจนล้นแล้วนะคุณเลย
โอ้ยไป โอ้ยจะพูดอะไรดีนะ
กลองยาวกันบ้างครับ